สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเอาผึ้งโพรงครับ ครับทีมงานครับพันทอนครับ
อยู่ดินนี่อยู่
อยู่ในนี่ครับ ในปวกครับ เอามารอดูกันครับ นี่ครับพี่น้องรูมันครับ
เดี๋ยวรบกวนอย่างนี้ก่อน พอมัน
นี่ครับ เริ่มลมควันแล้วครับ
ตัวลายบินติด
นะครับพี่น้อง พันทนเป่าควันครับเขาเรียกอูดควัน มาดูว่าจะเป็นยังครับ อยู่ใน ตอไม้ครับ
เออนุกว่ะ เห็นไหมล่ะติดนึบติดนึบไปแล้ว
เดี๋ยวอย่างไร
แต่ยังดูเดี๋ยวก่อน
อย่างไรครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะขาตั้งกล้องตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ
ครับพี่น้อง
ไล่ครับ
<laughs> ดู
อย่างไรเลย
ผมรู้ดิไล่
เข้าใกล้ไม่ได้ ดูครับตอมเต็มเลย
ดู เดี๋ยว
นะครับผ่านตอนโดนแล้วครับนึบนึบนึบเลย นะครับออกมาแล้วครับ
โอ้น้ำดีแท้
น้ำอย่างดีเลยจังวะ โอ้พี่น้องเลยถ่ายให้ดูใกล้ๆไม่ได้แล้วครับลายเยอะ
วันในตะน้ำน้ำอย่างดีเลย
พาเขามาดูใกล้ๆครับในที่ลงเขามาดู
ละลายแล้ว ไม่รู้แล้วของอะไรแล้ว
ครับเห็นไหมครับ
มีฉันฉันดีเอองาม ละใช้ไฟเลยเฮ้ย ละลายแล้วแต่หัวน้ำอย่างดีเลย
น้ำอย่างดีเลยครับพันทอนบอกครับ
หัวนักตึงเลยนักน้ำ
ไหนโชว์กล้องหนึ่ง โอ้
นักตึงเลยน้ำ
ย่อนแสงเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาพามาดูทางนี้ครับ
มันละลายเลยมั้ง ละลายแล้วเจ็ดกระถาแล้ว
เดี๋ยวก็ท้าแล้วนะวะ
อยู่ แม่น้ำเปี้ยเลย
น้ำอย่างดีครับ โอ้
น้ำเปี้ยเลยด้วยใส่น้ำ
ดูเกาะหัวนึบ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 เลย
หลายอย่างนี้
ไอ้บอกละลาย
น้ำตกข้าง น้ำหมดเลย ส่งกล้วยดินใส่ออกดีก่อนไม่งั้นดึงออกไม่ได้
น้ำยังดีครับ
แนะนำเปี้ยเลยเฮ้ย หลายชั้นนะ ฮะ
ครับแล้วพาไปดู ใกล้ๆครับ นี่ครับพี่น้อง ครับโอ้
น้ำดูน้ำ
ดูน้ำครับ แม่น้ำเต็มเปี้ยเลยครับ
น้ำด้วยว่า
โอ้ยน้องดูน้ำไหลย้อยตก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 
ไอ้ โอ้น้ำงามแต่
นะครับเหลืออีกหลายลังครับ
เดี๋ยวจังนิดคุดจังนิดต้องคุดปากปากกว้างนิด
ข้างใน ครับ ข้างในครับ
คุดคุดปากกว้างนิดก่อน
ครับคุณดีครับ
เอาแค่ปวดเอาดึงเอาล่างยาก
โอ้ไม่ได้ครับ ความ
แคบ
ลังใหญ่น้ำเยอะครับโอ้ไม่ได้
เคยไหมก็ไปอีกลึก ยังลึกอยู่แหละ
โอ้น้อง ทีเด็ดครับทีเด็ด โอ้
อ๋อ ถ่ายดู การกล้วย
ครับ
อืมน้องถ่าย อืม
เห็นไหมครับ นี่ครับ
แม่ไม่อุดยังไง อุดดอกพอละพอละอุดอ่ะแม่มากวนละละกวนละแม่ดูดอกลังดูแล้วแม่ดูดอก ที่แรกดูอยู่เส้นที่ขู่แหละ
ที่แรกเกาะดึบนึบนึบเลยครับ เกาะผมเม็บเม็บเม็บเลย
เป็นค่อยๆโซะ เป็นดินเนาะ
โอ้หลายชั้นเลยครับเหลืออีกตั้งหลายชั้น ใจแดงพังปอกเลย โอ้เอาจากนะ
อืม
โอ้ดูน้ำครับ โอ้นี่ครับ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้เนาะเห็นไหมเนาะเดี๋ยว ดูใกล้ครับ
เห็นมันแอบมืด
นี่ครับ ครับ รังอย่างใหญ่เลยครับ บ้านนี้เขาเรียกพวดเนาะ
เออพุ่งพุ่งเลย
ถึงโพงครับพวดนั่นแหละครับ
นี่นั่งถ่ายอยู่เลย ยังยังไม่สุดท้าย
ครับพี่น้อง
ใส่แข็งไว้
มาที่แรกเชิงโหดโหด ผมว่าป้องกันอย่างดีเลยครับ โอ้ดูน้ำติดมาดูดิ
มันเจาะขึ้นมา นี่ดูดิ ติดเด่นนกชอบ
ครับ
ชอบ น้ำติดอย่างหวานเลยนี่
น้ำติดดินครับนี่
ติดโคนไอ้ติด
เดี๋ยวๆให้พี่น้องดูก่อน นี่ครับ โอ้ อ่ะ ครับ พันชอบครับ อืมตอกใหญ่เลยเหรอพันชอบว่าครับ กินแมวเงี้ยวเงี้ยวเลย
คิดยังไงมัน อยากเลยโอ้ไม่ขาดเลยฮะ
อืมตกดินอีก
อืม
ไปข้างล่างไปข้างล่าง ครับน้ำอย่างดีครับ ที่เต็มโมเลย
ใส่มือใหม่เตะใส่มือเตะ
โมเบิร์ดอะไรนี่เบอร์สามสิบนี่
หวานเปี้ยเลยน้ำเลย โอ้โห
ฮะลุงทวนให้ ดูจักหน่อยเด้อ
อ่ะขอดูเถอะ ถ่ายดู
ครับ โอ้ลังยาวเลยครับ นี่ครับ
เห็นไหมนะ
ลังยาวเห็นครับ ลังยาวทุดบวกเลย เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวดูเดี๋ยวเอาเทสเดี๋ยว นี่ให้ดูครับ
เห็นจัดเดี๋ยวอยู่นะ
นี่ครับพี่น้องถึงชั้นสุดท้ายแล้วครับ รังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับเขาบอกรังสุดท้ายน้ำที่เยอะครับ
ไม่
นี่ครับ หลังจากเอามานี่ครับ เต็มหม้อเลยครับ จากรังเนาะ ไอ้หนับให้พี่น้องดูด้วยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก
ขันนะ
หกชั้นครับรังรวมรังหนุ่มเป็นเจ็ดชั้นครับ ครับพันปอนกำลังเอาครับ นี่ครับชั้นสุดท้ายออกมาแล้วครับ
มีไม่ดามย้อนเลย
โอ้มีแต่น้ำครับพี่น้อง ครับ
อืมนี่นี่อันสุดท้ายแม่หัวหัวโปมันนี่
นี่มีสุดท้ายอีกครับนี่ครับชั้นที่แปดครับ
นี่นี่สุดท้ายนี่นี่นางพญามันเลย
โอ้นางพญาครับนางพญามันจะอยู่อันสุดท้ายครับนี่ครับ
ดูตัวมันเถอะมันใหญ่กว่าเขา
ตัวมันจะใหญ่ครับ ครับ อืมเรียกนางพญา เอาครับพี่น้อง แล้วไปขึ้นรถกันครับแล้ว อู้นวลเอาอันหักมัน ครับพี่น้องตามไปดูก็รถครับ ครับพี่น้อง
มันเอาลังนี่เดดอง มันนั่นเดี๋ยวพญา
ถึงบ้าน
นางพญา
ถึงบ้านแล้วครับเนี่ย
มันเอาลังนี่เดดองเราไปเลย
นะครับ ได้มาเจ็ดแปดชั้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้แหละครับแล้วไปติดตามมันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ